โดดแล้วครับโดดแล้วโดดแล้วครับ โดดแล้วครับ แต่ใหญ่ด้วยอุ้ยใหญ่ๆเลย นี่ครับช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ไซโลเลยนะครับตัวนี้นี่ครับนี่ ช่อนใหญ่หมายนาน้ำท่วมตัวนี้กัดเป็นเหยื่อยางนาเจนจะไม่กล้านะครับรุ่นช่อนเอ้ยรุ่นเขียดหยวกพิษนะครับ วันนี้เปลี่ยนใช้เป็นสีเหลืองนะครับนี่ครับเหยื่อ ไซโลเลยนะครับแต่ว่าเกือบหลุดละ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ หลุดแล้ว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  เดี๋ยวใส่กระสอบก่อนนะครับ อุ้ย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 หลุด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  เกือบหลุดครับผม อ่ะเข้ากระสอบก่อนนะครับนี่อุ้ย เกือบหลุดเกือบหลุด ดูเหยื่อนะครับนี่ครับโอ้โหเปื้อมือเปื้อดิ ล้างมือก่อน เศษฟางข้าว นี่นะครับผมนี่เหยื่อ เหยื่อยางนะเจนนะครับรุ่นเขียดหยวกพิษสีเหลืองนะครับผม วันนี้เปลี่ยนใช้สีเหลืองลองดู มันเหมือนเดิมครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นคันแรปเตอร์นะครับ แปดขีดสิบเจ็ด จากโอดุพัทครับผมสายก็เดวิล พี หนึ่งจุดศูนย์ จากโอดุพัทครับช็อกนาสี่สิบปอนด์ สำหมายเดิมเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ ก็ได้อยู่พอสมควรแต่ว่าวันนี้มาซ้ำ โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับนี่เหยื่อยางนะเจนนะครับ มันหมานเลยตัวนี้ สีเหลืองหวานเจี๊ยบโอเค ตามตัวต่อไปครับผม